ดูตัวนี้ดิหนักอิบ โอ้โห โคตรใหญ่อะปลานิล ไปลุยกันต่อนะครับ โดน สวัสดีครับ ผมต้าปลาวัดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปยิงปลาบกกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปยิงปลาบกกันนะครับ กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนว่าฝนจะตกด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ ฝนฝนเริ่มตกแล้วครับตอนนี้ กับสายร้อยปอนด์นะครับ ยาง สิบสี่มิลนะครับ ตัดสิบสามเซนนะครับ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปรับชมในคลิปเลยว่าจะได้ปลาไหมวันนี้ กับบรรยากาศฝนตก ไป ลุย ทุกคนครับปลาลิน โดน ปลาช่อน ไอช่อนไอช่อน ช่อนใหญ่ ไอช่อนนะครับ ไซส์นี้มีโลอ่ะเกือบโลมั้ยตัวใหญ่อยู่ ช่อน ไป ลุยกันต่อ หมายสวยนะครับ แต่ปลาไม่ค่อยมี มีแต่ปลาเล็ก ได้ปลาช่อนตัวเดียวอยู่ เดี๋ยวย้ายหมายกันไปหาหมายหมายใหม่ที่มีปลานะครับ หมายนี้ไม่เห็นปลาเลยเฝ้าไปชั่วโมงแล้ว เห็นแต่ไอช่อนผ่านตัวเดียวนะครับ ย้ายย้ายหมายกัน ไปหาหมายใหม่กัน โดนนะครับโดนไอ้นี่ ปลานิลใหญ่ โดน โดนนะครับโดน ไอ้นินไอ้นินปลานิน โอ้ไซส์นี้มีสองนะครับ โอ้โห โอ้โหปลานิล ไซส์นี้มีสองนะครับมีสองให้เห็น ดูตัวนี้ดิบักอิบ โอ้โห โคตรใหญ่อะปลานิล ไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันเลยว่าจะได้ตัวใหญ่ไหมวันนี้ มาดูกัน บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็พอมี มีแต้มให้ชมนะครับมีผลงานให้ชม ดู ปลาช่อน ปลาช่อนไอ้ปลานิล ปลานิลโอ้ปลานิลตัวนี้ให้มีสองโลอะ ไซส์สองเลยแหละดูดิ เท่าเบาะรถอะ ตัวนี้ใหญ่จริง โคตรใหญ่อะปลานิลปลานิลยักษ์ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าต้าปลาวัด สวัสดีครับ